ครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> ก็ ผมก็ต้องต้องไปทำงานนะทุกคนนะ ไม่ได้หยุดอะไร แต่เมื่อคืนก็ ไปเขาดาวเขาลูกมา ลูกเขาไปเที่ยวที่ไม่กลับบางนามาแล้ว โอเค ไปทำงานกัน นะโมโพธิตัตโตอกันติมายาอิติภะวะนะโมโพธิตัตโตอกันติมายาอิติภะวะนะโมโพธิตัตโตอกันติมายาอิติภะวะ พุทธังอารังพุทโธธัมมังอารังพุทโธสังฆังอารังพุทโธพุทธังเปียวกาธัมมังเปียวกาสังฆังเปียวกาพุทธังรักษาสังฆังรักษา โอเคสายทุกคน วันนี้ตื่นสาย นี่นั่งรอแล้วเนี่ย ปีใหม่ก็ไหว้ ไหว้พวงมาลัยแม่ยานางท่านหน่อยทุกคน ขับขี่มาตั้งปี ไม่ค่อยได้ไหว้รถหรอกผมไม่ได้ไหว้รถแบบเป็นทางการอะไรนะ ก็ไหว้ประมาณนี้เรามีเวลาแค่นี้ ก็แค่ระลึกถึงกันนะทุกคนนะ เพื่อความสบายใจ ก็ปีใหม่ไม่ได้เที่ยวไหนทุกคน สำหรับใครที่กลับบ้านท่องเที่ยว เออขี่รถท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางโดยอ่าปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกคน ก็ เราก็ทำงานของเราทุกวัน <coughs> ไม่ค่อยได้ไปทริปไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย รถมีไว้ทำงานอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปส่งนางก่อน วันนี้ก็ถนนกรุงเทพน่าจะโล่งนะทุกคนวันที่หนึ่งแต่ก็เป็นวัน ที่ทุกคนต้องเดินทางกลับนะ เพราะว่ารัฐบาลเขาพรุ่งนี้เขาไม่ให้หยุดเขาให้ทำงาน แต่หลายๆบริษัทก็หยุดนะผมว่านะ หลายบริษัทก็หยุดแหละ แต่เฉพาะส่วนที่เป็นราชการนะราชการพรุ่งนี้เขาไม่หยุดเนาะสงสัย เมื่อคืนใครไปเขาดาวที่ไหนมามั่งเนาะ ก็น่าจะสนุกสนานกันเฮฮากันแน่นอนผมว่า ผมเชื่อว่าต้องเป็นความสนุกมีความสุขกันทุกคนแน่นอน อยากนะอากาศดีๆ ไม่ร้อนมากขี่รถเล่นเนาะ ก็น่าจะเป็นการขี่มอไซค์ท่องเที่ยวที่มีความสุขแน่ๆเลยผมว่า แต่ก็ไม่ได้สัมผัส แบบนั้นนะ โอเคขอตัวไปส่งแฟนกันทุกคนเดี๋ยวเจอกัน โอเคก็มา <coughs> ส่งแฟนตรงแยกเทวรักษ์ทุกคน ก็รถน้อยนะทุกคนนะรถน้อย รถน้อยค่อยๆขับขี่ โอ้ สองแถวคนเยอะไหม สองแถวคนเพียบเลย
ตามนี้ด้วยนะ
วันนี้ผมก็สายแล้วทุกคน ทันไฟเขียวไหมเนี่ย ไม่ทันทุกคน ปีใหม่อีกแล้ว <coughs> ปีปีหนึ่งไว้ไว้นะทุกคนนะ นี่รถผมก็เลยระยะน้ำมันเครื่องมาสักหลายเกือบพันโลแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้หยุดงานเลย เดี๋ยววันหยุดหลังปีใหม่เนี่ยแหละว่าจะต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เลยมาสักระยะหนึ่งแล้ว <coughs> นี่ขนาดไม่ได้ไปไหนนะขี่แต่ในเมืองทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่สงสัยเขาเริ่มกลับกันมาแล้วเนี่ยนะ ปกติแล้ววันนี้ปีใหม่รถจะไม่ติดรถจะไม่เยอะขนาดนี้นะ ในกรุงเทพเช้าๆเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ได้อัพ YouTube เลยทุกคนเพราะว่า ไม่รู้ไม่ได้ไปไหนขี่แต่ทำงานทุกวันเลย วันนี้ก็แค่เป็นโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ขี่อยู่เส้นนี้แหละศรีนครินทร์เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย โอ้ย ก็ขี่กันช้าดิ ก็สำหรับ <coughs> ปีที่แล้ว ถ้าผมขี่รถไม่สุภงไม่สุภาพอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ใครที่ดูคลิปแล้วดูเหมือนว่าเออขี่รถไม่สุภาพเลยขี่รถ อะไรอย่างเงี้ย ขอขอโทษขออภัยกันไว้ด้วยนะครับผม ก็ใช้ชีวิตในเมืองเนาะ มันอาจจะขี่ด้วยกฎจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอก ขับขี่ของเราให้เราปลอดภัยให้คนอื่นปลอดภัย ก็ถือว่าโอเค ตัวผมเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายนะ คนสีเทาๆนี่แหละ แต่เห็นว่าบางจุดบางไฟแดงผมก็ฝ่าไฟแดงนะ ผมรับรับเลยยอมรับตรงๆเลย โอ้ shit ขี่เร็วไม่ได้ทุกคน เปิดกันเร่งไม่กล้าเปิดกันเร่งเลย โซ่ยืดยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่กล้าเปิดกันเร่งเลยทุกคน ร้อยหนึ่งเนี่ย สายแล้วด้วยว่าจะเปิดกันเร่งแต่ไม่กล้าเปิด โอ้ ก็ถือว่ารถน้อยนะ รถน้อย รถน้อย ซีคอนเมื่องานก็ไม่งานเขาดาวเหมือนกันเมื่อคืน โอ้ เจ๊อ่อนนุชเนี่ยเขาไม่ให้เลี้ยวขวานะคนนะเขาให้เราตรงไปได้อย่างเดียวแล้วก็ถ้าใครจะเลี้ยวขวาต้องไปกับรถใต้สะพานนะ ตอนแรกก็เปิดเลี้ยวขวาแล้วมันเหมือน รถมันติดมาก เขาก็เลยไม่เปิดให้เลี้ยวขวากัน อ่ะลองจอดหลังเส้นดูดิอ่า แต่จริงแล้วผมจอดเลยอยู่แล้วล่ะ <laughs> ทางตรงทุกคนโล่งเลยเห็นไหมนะ มันช่าง ล่อตาล่อใจเหลือเกินเห็นไหมเนี่ย น่าเปิดกันเร่งมากเลย แต่เปิดไม่ได้กล้าเปิด เออ อืม พี่เขาเลี้ยวไหนวะน่ะ พี่เขาเลี้ยวไหน อะไรยังไงเนี่ยโอ้ จิ้มสายอยู่ เช้าวันปีใหม่ ไม่เช้าแล้วสิ นี่มันเก้าโมงกว่าแล้ว ถนนก็ยังไม่ติดนะ รถไม่เยอะเท่าไหร่ มุ่งหน้าสู่ลำสาลี ลำสาลีถนนสวยแล้วนะทุกคนนะ ลาดยางให้เรียบร้อยแล้ว ก็ <coughs> ถือว่า ทันใช้ปีนี้แหละ รถไฟฟ้าก็เปิดแล้ว อะไรอะไรก็เจริญแล้ว ขอให้เศรษฐกิจมันกลับมาดีเด้อจะได้ขายของดีๆนะ เออ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ลาดยาง ไม่รู้ก็ทำเจาะอะไรอยู่ข้างหน้า เห็นเจาะทุกคืนเลย วันนี้หวังว่าคนจะเยอะนะ ที่ทำงานในห้างนะ โอเค คลิปนี้ก็ มาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ทุกท่านเลย เอฟ ซี ทุกคน สี่ร้อยกว่าคน ผม ขอบคุณมากเลย สี่ร้อย คนนี้ติดตามกันอย่างไม่ไปไหนกันเลย ถึงผมจะไม่ค่อยได้อัพคลิปตาม YouTube นะ นี่ถึงแล้วเดอะมอลล์บางกะปินะ ก็ผมทำงานอยู่ที่นี่แหละ ก็ขอให้ทุกท่านประสบ ชัยโชคดี มีชัยมีความสุขกันมากๆตลอดปีและตลอดไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ